เมื่อวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วย ร่วมมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม และผ้าห่ม พร้อมมอบบ้านธารน้ำใจให้กับผู้ยากไร้ ร่วมกับส่วนราชการอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และประชาชนในพื้นที่ ณ เลขที่ 19 หมู่ 9 บ้านนิคมสร้างตนเองปราสาท 2 ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง การมอบบ้านธารน้ำใจในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการมอบที่อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำใจและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบโทวิชาญ แสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54